สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์จุดเข้าเทรด DE30 แล้วก็ US 100 นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเทรดยังไงเนาะแอดมองว่าคนน่าจะสนใจเรื่องการหาจุดเข้าเทรดแล้วก็จุดออกมากกว่านะคะ เพราะว่าส่วนเรื่องวิเคราะห์เนี่ยทุกคนน่าจะแบบวิเคราะห์เก่งกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเข้า demand supply เข้ายังไง แต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะติดในเรื่องของยังไม่รู้ว่าเอ๊ะพฤติกรรมของตลาดเปิดของ DE30 แล้วก็ US 100 ที่จะเก็บเร็วๆภายใน 5 นาที 10 นาทีเนี่ยเก็บยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าแอดเทรดยังไงนะคะ ก็เมื่อวานนะคะแอดก็มีการเข้าเทรดมานะ ทีนี้แอดมองเห็นแล้วว่าก่อนที่ตลาดเนี่ยจะเปิดบ่าย 2 โมงนะคะ ก็รอดูว่ามันมีแนวรับแนวต้านสำคัญอะไรไหมแอดมองว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำพฤติกรรมก่อนที่จะเปิดบ่าย 2 อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก่อนที่จะเข้า buy นะแอดจะตีแนวต้านไว้ก่อนนะคะ ตีไว้ก่อนว่าถ้าราคาระหว่างช่วงแนวรับกับแนวต้านมันห่างกัน แล้วถ้าเกิดว่าเข้ามีการ confirm แท่งเทียน confirm เส้น trend line อะไรเรียบร้อยแล้วมันเกิน RR 1 ต่อ 2แอดจะพิจารณาหาจุด buy ขึ้นไปเนาะแอดจะคิดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อวานแอดมีการเข้าเทรดมานะ แอดก็จะรอเข้า buy เพราะว่าแอดมองเห็นว่าอันนี้เป็นของ time frame M1 นะคะ แอดมองเห็นว่า time frame ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะลงนะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ time frame day นะ อันนี้ของเมื่อวานนะคะ แท่งเทียนของวันศุกร์เนี่ยปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้นะคะ แล้วเขาก็มีการสร้าง demand zone เอาไว้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะ ตรงวงกลมตรงนี้นะ แล้วก็มีการติดแนวรับไม่ยอมหลุดสักทีนะคะ แล้วราคาเนี่ยแอดก็มองว่าถ้าเกิดว่าคุณติดแนวรับแล้วไม่ยอมหลุดแสดงว่าตลาดบ่าย 2เนี่ยเริ่มมีพิรุธแล้ว แล้วก็ gap ระหว่างแนวรับกับแนวต้านมันค่อนข้างที่จะห่างกันนั่นมองว่าถ้าเกิดว่าหาจังหวะเข้า buy เก็บทำกำไรในช่วงพฤติกรรมที่ตลาดเปิดน่าจะได้นะ อะไรแบบนี้ ทีนี้ก็มาดู time frame H4 ต่อนะ time frame H4 เนี่ยถ้ามองเป็นภาพใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาก็เกิดการเริ่มที่จะบีบตัวนะคะ เพื่อที่จะรอเลือกทางอีกทีนึงนะ จังหวะที่เราจะเล่นในจุดที่พักตัวนะคะ เราก็ต้องหาจุดที่ราคาเนี่ยมันไป test บ่อยๆ แล้วไม่ยอมหลุดนะ แนวต้านก็เช่นกัน แล้วก็ดูราคาตรงไหนที่มัน test บ่อยๆ แล้วก็ไม่ยอมหลุดแล้วค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะ ถ้าเกิดว่าราคาที่มันไม่เป็นเทรนบางคนอาจจะแบบดูยังไง มันไม่สร้าง demand ไม่สร้างอะไรที่ชัดเจนก็หาในจุดที่มัน reject บ่อยๆ ค่ะ ที่มันไปติดแนวรับในอดีตด้วย แล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยเขาก็ติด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 แล้วไม่ยอมหลุดลงมาสักทีนั่นแหละค่ะ เราก็หาจังหวะรอตลาดเปิดช่วงที่ตลาดเขาวิ่งแรงๆหาจังหวะเก็บเด้งในช่วงนั้นเราก็จะได้ทำกำไรคุ้มนะคะ ทีนี้ time frame H4 จะเห็นได้ว่าเขาก็ติดแนว พยายามลงก็ติดพยายามลงก็ติดราคาก็ถูกดึงกลับตลอดเลยนะ ในช่วงของเส้นสีม่วงตรงนี้นะ ทีนี้แอดมองว่าน่าจะเก็บได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะพักตัวนะ มาดู time frame H1 ต่อ time frame H1 เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ราคาเนี่ยก็พยายามที่จะลงแต่ไม่ลง ถามว่าทำไมถึงกล้า buy แอดมองว่าเวลาที่เขาลงมาแรงๆ แล้วเขากระชากกลับด้วยแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ๆแบบนี้บ่งบอกว่าราคาเวลามันกระชากกลับมันไม่ได้กระชากกลับแท่งเล็กๆ เวลามันกระชากกลับปุ๊บมันเป็นแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ๆ บ่งบอกว่าราคามันสามารถที่จะไปยืนบนแนวได้ น่าจะมีแรง buy ขึ้นไปได้อีก ถ้าเกิดว่าเราหาจุดเข้า buy นะ มองว่ามันไม่ได้เป็นแท่งเทียนเล็กๆนะคะ บางทีเราเห็นว่าเวลาที่มันพยายามยืนแต่เป็นแท่งเทียนที่แบบยืนไม่ไหวอะ แท่งเทียนที่ไม่มี volume เข้า นั่นหมายความว่าถ้าเราไป buy นะคะ เราก็อาจจะแบบแหกได้ ทีนี้ก็มองว่าจังหวะตรงนี้น่าจะมีนัยยะแนวนัยยะเขาเรียกว่าแนวรับสำคัญอะไรอยู่ตรงนี้ที่เจ้าเนี่ยไม่ยอมให้ราคามันหลุดลงไป แล้วก็มีการปิดเขียวใหญ่ขึ้นไปตลอด พยายามลงปุ๊บกระชาก พยายามลงแล้วก็กระชากบ่อยๆ อ่ะเสร็จฉันละ ถ้าตลาดเปิดฉันก็จะหาจุดเล่นตรงแนวรับแท่ตรงเส้นสีม่วงตรงนี้นะคะ อ่ะต่อมามาดูนะ ทีนี้ พอ time frame M1 นะ ราคาเนี่ยแอดก็วิเคราะห์มาแล้วตั้งแต่ time frame ใหญ่ลงมา time frame เล็ก ที่เหลือก็รอแค่ตลาดเปิดว่าเราจะเล่นยังไงในพฤติกรรมนั้น แอดก็จะตีแนวต้านไว้รอนะ ตีแนวต้านเมื่อวานก็จะมีประมาณแนวต้านอยู่ตรงนี้ ตีไว้นะคะ ทีนี้ก็วัดดูแล้วว่าคุ้มที่จะเก็บนะ RR 1:2 พอตลาดเปิดใช่ไหม มันก็เหมือนทำท่าทางที่จะยกไว้รอ เพราะว่าเขาเนี่ยติดไว้รอแล้ว เหมือนบางทีถ้าเราจะ sell เหมือนกันราคาเขาก็จะติดไว้รอพอสักพักหนึ่ง retest แล้วก็ทุบลงมาแบบเนี้ยก็มี เราก็ต้องไปดูว่าราคามันติดแนวต้านอะไรไว้นะคะ มันจะชอบแบบเล่นในช่วงที่ตลาดเปิดแค่ไม่กี่นาทีชอบมากเลยเวลาที่ตลาดเปิด แล้วก็เราจะต้องดูแนวเอาไว้ว่ามันห่างกันมากไหม ถ้าเกิดว่าแนวรับกับแนวต้านมันห่างกันไม่มากเนี่ยเราก็จะปล่อยผ่าน เราก็จะไปหาโซนสวยๆนะ อ่ะทีนี้เมื่อวานเนาะไอ้ก็เทรดแบบนี้เนาะ ราคาเนี่ยก็ลงมา test รอ เห็นแล้วแหละ เฉลยรอแล้ว เสร็จฉันแน่ก็เข้ามาแล้วก็มีการเก็บแบบมันเร็วมากเลย ขึ้นไปปุ๊บรูดไส้กลับแบบอีกนิดเดียวจะถึง RR 1:2 แล้วก็เลยเก็บไปก่อนนะ เก็บไปก่อนถึง TP แล้วมันติดต้านมัน reject มองแล้วว่าชัดเลย น่าจะม้วนกลับลงมา คือพวกดัชนีอ่ะ ถ้าเราแบบเข้าจุดสวยก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าไปกาวบางทีมันชอบม้วนกลับมาหา SL เราอะ SL ที่กันหน้าทุนเอาไว้ก็จะแบบเก็บเป็นด่านๆ เก็บเป็นแผน แล้วก็ค่อยหาจังหวะเล่นใหม่เวลาได้ RR 1:2 ก็จะแบบฉันมีกำลังใจและซื้อของ อย่างเช่นเหมือนเราซื้อของอะ ซื้อของมาขายอะ เวลาเทรดดัชนีก็จะแบบว่าเหมือนฉันซื้อของมาขายอะ ฉัน จะซื้อตรงเนี้ยซื้อมา 5 บาทใช่ไหม แล้วฉันจะไปขาย 5 บาทก็ยังคุ้มเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไรแล้ว เราก็ได้กำไรไปอีก 5 บาทใช่ไหม ก็มองว่าถ้าฉันซื้อของตรงนี้มา 5 บาท แต่ฉันไปขาย 10 บาทก็คือ R 1:2 ใช่ไหม อย่างเงี้ย คุณเอาไหมล่ะ ไปได้ก็เอานะ ก็มองว่าวันเนี้ยฉันจะซื้อตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันจะไปขายให้คุณนะ ฉันเอากำไรแค่เนี้ยแหละ ฉันเอากำไร 10 บาท ฉันซื้อมา 5 บาทนะ โอเค ฉันไม่ได้สนใจว่าคุณจะไปถึงไหน เดี๋ยววันต่อมาถ้ามีของดีๆ เดี๋ยวฉันรับของมาขายอีก หรือว่าช่วงเวลาที่มันได้อีกเนี่ย ฉันจะรับของมาขาย ทีนี้คีย์สำคัญในการเล่นดัชนีนะคะ อาจจะไม่ได้สำคัญแล้วแหละ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ แต่อาจจะชอบมากเลย เล่นตอนแบบ timing ที่ใช่ยังไงก็กำไร อาจจะชอบพูดคำนี้บ่อยๆเลยนะ คือแอดจะชอบเล่นทุกต้นชั่วโมง แต่ถ้าคุณจะเล่นกลางชั่วโมง คุณต้องรู้ว่า M15 M30 เขาปิดยังไง ยืนบนแนวสำคัญได้ไหม หรือหลุดแนวสำคัญ หรือมีการ false break หรือมีการ reject อะไร คุณถึงจะไปเล่นตอนกลางทางตรงนั้นได้ แต่ส่วนตัวเวลาที่แอดจะเล่นแอดจะรอแท่งเทียน H1 เขาบอกก่อน เขาเฉลยก่อนแอดจะชอบไปหาจังหวะชุลมุนเก็บเด้งในช่วงต้นชั่วโมงแอดมักจะได้ตรงนี้ตลอด แล้วก็จะไม่ค่อยเสียตังค์ จะไม่ค่อยแบบโดน SL บางคนถามว่าอุ้ย win rate 100%เลยเหรอ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณลองเก็บตรงนี้แล้วคุณก็ไปรอในจุดที่ใช่ไปรอทุกต้นชั่วโมง แล้วก็ไปหาจุดจังหวะแนวรับแนวต้านดู พอมันมาต้นชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาแนวของมันเอง แล้วมันก็จะทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แบบเบรกเส้นกดนะ มีแท่งเทียนกลับตัวนั่นแหละ คุณก็หาจังหวะเข้านะคะ อ่ะทีนี้พอบ่าย2นะ ก็ได้มาอีกรอบแล้ว พอบ่าย3พอเราก็เล่นใช่ไหมบ่าย2เสร็จปุ๊บบ่าย2ครึ่งบาบาบาอ่ะทีเนี้ยเราก็รอแอดก็ไปรอบ่าย3ต้นชั่วโมงเหมือนเดิม แต่บอกว่า key ตรงนี้แหละเออต้นชั่วโมงตรงนี้แหละก็คือสำคัญมาก อันนี้เป็นช่วงบ่าย2นะ อันนี้พอบ่าย3ใช่ไหมราคาก็ยืนแท่งเทียน H1 บอกแล้วว่าแบบเออฉันปิดเขียวนะบอกแล้วว่า ฉันไม่หลุดแนว ฉันไม่หลุดแนว พอต้นชั่วโมงแอดก็จะรอให้ราคาเขามีการลงมา confirm มีแท่งเทียนกลับตัวเบรกขึ้นไปกลับลงมามีแท่งเทียนกลับตัวอีกนั่นแหละแอดก็หาจังหวะเข้า buy ทีนี้ก็ได้ไม้ buy ตรงนี้ไม้ buy ตรงนี้ DE 30ก็เล่นประมาณเนี้ยง่ายๆแอดก็จะรอเล่นบ่าย2บ่าย3ประมาณนี้ ถ้าเกินนั้นก็จะไม่เล่นก็จะไปรออีกทีประมาณช่วง2ทุ่มครึ่งนะที่ให้เขาแบบวิ่งแรงๆพอหลังจากนั้นมันก็จะแบบเริ่มนิ่งอ่ะเริ่มนิ่งเพื่อรอตลาดอเมริกาเปิดอ่ะเออมันก็จะเล่นประมาณช่วงบ่าย2ตรงนี้แหละ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะว่าเออจะเทรดยังไง เราจะดูว่าบางทีกราฟมันมองยากเราก็หาแนวสำคัญเอาไว้เดี๋ยวมันก็ลงมาหาแนวเราเองนะคะแล้วก็ดูช่วงต้นชั่วโมงว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้ไหม มันติดแนวอะไรถ้าแนวมันอยู่ใกล้ๆกันก็ปล่อยผ่านไปก่อน หาโซนที่มันสวยๆนะคะ ถ้าเล่นกราฟ sideway ก็จะให้ระวังไว้นิดนึง แต่ว่า DE พวกดัชนีอ่ะ เวลาเล่นกราฟถึงจะเป็นกราฟ sideway ที่ไม่ใช่กราฟเป็นเทรนมันก็มีจุดที่สามารถทำกำไร RR 1ต่อ2ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวแอดจะมาแชร์ US 100 ให้อีกนะ US 100 เนี่ย เมื่อวานนะคะ มีการ sell ลงมา sell ลงมานะ เดี๋ยวนะตรงนี้ sell buy เนี่ยชนกันทุน แผนตลาดเปิดไม่ทัน เพราะว่าแท่งเทียนมันแบบแท่งใหญ่มาก มันต่อสู้กันเสร็จปุ๊บแอดก็มองว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะไดอีกหัวหนึ่ง ก็เลยไม่ได้กด sell ลงมา แต่มองเห็นว่าติด supply zone ของ time frame H4 นะ สวยมาก ตรงนี้ supply zone มองเห็นแล้วแหละ ทีนี้ราคามันไม่กลับมา retest ช่วงที่ตลาดเปิดเลย คือมันไปเลยอันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่สนใจ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดเทรดยังไงเนาะแอดเทรดยังไง แอดก็วิธีการนะ แอดก็จะตีกรอบตีโซนเอาไว้ใช่ไหม demand supply อย่างนี้พูดบ่อยๆว่าเออเวลาตี demand supply ก็จะไปหาแนวรับแนวต้านของ time frame ใหญ่ขึ้นไป time frame day week month ขึ้นไปว่าเขามีแนวสำคัญอะไร พวกเนื้อพวกไส้เทียนแอดตีไว้หมด ถ้ามันอยู่ในโซนแอดมองว่ามันเป็นแนวที่มันมีนัยยะสำคัญที่คุณกล้าทำปลายไส้เอาไว้อะคุณกล้าทิ้งไส้อะหรือคุณกล้ามาปิดเนื้อล่างเนื้อบนแอดก็จะตีไว้หมดเลย เพราะว่าแอดเห็นพฤติกรรมซ้ำๆบ่อยๆ แบบนี้ แล้วเวลามันมาชนเนื้อหรือชนไส้มันมักจะ reject แล้วเราเก็บเด้งได้ ถ้ามันมีพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเออมัน breakout มีสัญญาณกลับตัวอยู่ในช่วงที่ต้นชั่วโมงกำลังดีเลยนะ แท่งเทียนมันเฉลยแล้วว่าฉันจะดีดตรงเนี้ย ฉันก็จะเก็บ RR 1ต่อ2ต่อ 3 ได้นะ คุณลองเอาไปเก็บสถิติดูนะคะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอ่ะเดี๋ยว time frame day นะ ราคาเนี่ยก็จะตีไว้แบบนี้เนาะ เส้นสีฟ้านะ แนวต้านนัดมองเป็นแนวต้านนะ ไส้เทียนของ time frame day นะ ทีนี้ก็จะมาเห็นว่าตรงนี้เนื้อเทียนตรงนี้เหมือนกันนะก็จะมองเป็นแนวเหมือนกันนะ ไส้ข้างล่างเหมือนกันนะก็จะมองเป็นแนว demand ก็ส่วน demand นะคะ คนละส่วน เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ทันเดี๋ยวเราก็จะมีจังหวะที่จะให้เข้าเล่นได้ตลอด แต่เราก็ต้องไปตีแนวอะอย่าง time frame day อย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานใคร buy ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้ เราก็จะตีแนวตีเนื้อเอาไว้ เพียงแต่ว่าเออ buy แล้วแอด buy แล้วมันชนกันทุนไง ปิดชนกันทุนเร็วไปหน่อยก็ไม่เป็นไรราคาก็วิ่งแบบสวยมากอะทีนี้ก็จะตีแนวไว้นะ ตรงวงกลมตรงนี้อ่ะ key ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บแอดก็จะไล่มาดูใน time frame อื่นๆ แล้วว่าเออเดี๋ยวฉันจะรอนะ รอเล่นถ้าไม่ทันแผนแรกไม่เป็นไร แต่ทีนี้ราคาคุณก็ปิดเนื้อข้างล่างราคากลับขึ้นไป retest ลงมาอีกของ time frame H4 นะ ถึงแม้ว่าจะปิดเขียวก็ไม่ได้น่ากลัวทำไมถึงไม่ได้น่ากลัว คุณดูตรงนี้สิ ใน time frame H1 อย่างเงี้ย มันก็ติดแนวต้านของ time frame day เนี่ย เส้นสีฟ้าๆ มันมีแบบติด reject อะอย่างเงี้ย พยายามจะขึ้นแต่ไม่ยอมขึ้นถ้าคุณแบบยังไม่ขึ้นไปชนะหรือไม่สร้างแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าเออฉันจะยืนนะ เป็นแท่งเทียนสีเขียวๆนะ เดี๋ยวฉันจะหาจังหวะ sell เก็บเด้งเนี่ย ตรงแนวตรงนี้ก็จะตีไว้ใช่ไหมมันเป็นของ time frame day นะอ่ะพอ sell ลงมาเราก็ต้องมาเก็บตรงแนวรับของ time frame day ซึ่งจะเช่นกัน เราจะไม่กาว เพราะว่าถ้ากาวเดี๋ยวมันชอบแบบเนี่ยถ้าใครไม่เก็บนะม้วนไปม้วนมาอย่างเงี้ยถ้าใครเก็บเป็นนะได้เป็นแบบ 4-5 รอบอ่ะทีนี้มาดูใน time frame M1 นะว่าแอดเข้ายังไง คือวิเคราะห์จาก time frame ใหญ่ลงมาแล้วใช่ไหม พอ time frame 1แอดก็จะรอแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าใน time frame 1 เราก็ตั้ง stop loss สั้นได้ใน time frame 1 นะ ทีนี้ราคาเนี่ยก็ตอนที่ตลาดเปิดไม่ได้ เพราะแอดก็มองว่าเออคุณน่าจะกลับมา retest ตรงนี้แล้วมีแท่งเทียนกลับตัวซะหน่อยแล้วแอดก็จะหาจังหวะ sell โอเคไม่เป็นไรราคาก็วิ่งลงมาแรงๆ พอวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บมาชนแนวรับอ่ะเขาอาจจะ fall หลุดไปหน่อยแต่ทีนี้มันก็จะมี demand ของ time frame day รองรับข้างล่างเห็นแล้วแหละตีเส้นกดรอแล้วแหละเสร็จปุ๊บแอดก็เข้าแล้วแบบมันพักนานจังวะ ก็เลยเอา SL มากันหน้าทุนพอชน SL ปังราคาดีขึ้นไปอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอ พอแอดเห็นราคามันขึ้นมาอ้าวตรงนี้เส้นสีฟ้าแนวต้านของ time frame day เสร็จฉันละทีนี้ยังไม่ได้กด sell นะ ก็รอดูจังหวะอีกทีนึง มันก็แบบลีลาหน่อยอะซิกแซกซิกแซกลงไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะมันอาจจะแบบเบรกหรืออะไรสักอย่างนึงก็รออีกรอบนึงจากนั้นเนี่ยราคามันก็ม้วนกลับขึ้นมา ราคาม้วนกลับขึ้นมานะ ก็จะเล่นอยู่ในช่วงแบบต้นชั่วโมง เพราะว่าไม้ buy ของช่วง3ทุ่มมันชนกันทุนไปแล้ว อย่างที่บอกเสมอว่าจะชอบเล่นตรงต้นชั่วโมงว่าจะได้อ่านแท่งเทียนว่าเขาไปถึงไหนนะ บางทีเขาอาจจะยืนได้หรืออะไรแบบเนี้ยอ่ะพอจากนั้นเนี่ย3ทุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอ4ทุ่มมันก็จะเป็น3ทุ่มกว่าๆใช่ไหมตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณสัก4ทุ่มกว่าจะ confirm กว่าจะอะไรมันก็วิ่งขึ้นไปเราอ่านแท่งเทียนออกแล้วว่าH1 มันเป็นยังไง มันยังไม่สามารถที่จะชนะแนวนี้ได้นะแนวต้านตรงนี้ก็มองว่าถ้าเกิดว่าคุณขึ้นไปแล้วไม่ชนะมีสัญญาณกลับตัวมีแท่งเทียนกลับตัวฉันจะหาจังหวะ sell ทีนี้ของ time frame M1 ใช่ไหมพอ4ทุ่มเฉลยแล้วว่า H1 เนี่ยไม่สามารถที่จะไปยืนบนแนวตรงนี้ได้ จากนั้นเนี่ยก็รอให้ราคาขึ้นไป พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแบบ reject อ่ะคือ reject บ่งบอกว่าไม่ขึ้นแน่เลยตรงนี้ก็ไม่ชนะ ตรงนี้ก็ยังชนะสวิงตรงนี้ไม่ได้นะ เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็พยายาม test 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 นั่นแหละไอ้ก็เลยกด sell เลยตรงนี้ก็เลยได้ไม้ sell ตรงนี้มานะก็ตั้ง stop loss จากจุดเข้าแค่ 200 จุดนะคะ ทีนี้ก็มา TP ข้างล่าง TP แบบมีเหตุผลด้วยนะ จะไปกาวถึงตรงนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องให้เกียรติแนวรับของ time frame day ด้วย ก็วัดดูแล้วว่าส่วนมากก็จะเก็บแบบ R2 R3 อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า R4 R5 อย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่ามีแรงมากระทำอะไรไหม อย่างเช่นถ้ามีข่าวแรงๆ แล้วเราซื้อถูกจังหวะใช่ไหม จังหวะที่แบบเราอาจจะเล่นในช่วงที่แบบก่อนข่าวแล้วปรากฏว่าราคามันวิ่งอีกข่าวก็มาแบบผลักดันราคาให้มันไปอันนั้นจะได้แบบ RR ที่เยอะ แต่ว่าส่วนตัวก็คือจะเก็บเนี้ย R2 R3 วนๆอยู่เนี้ย ก็จะรีบเก็บเงินเข้ากระเป๋าประมาณเนี้ย ก็จะทำเงินประมาณแบบไม่เกินชั่วโมงอ่ะ ก็คือถ้าอยู่ในช่วงต้นก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงโดยประมาณเนี้ย ถ้าเกินนั้นนะมองว่ามันไม่ใช่แล้ว มันจะชอบแบบพักตัว คือจะไม่แช่อยู่นานนะคะ ต้องรีบเอาเงินออกจากตลาด ก็จะหาจังหวะเล่นอย่างนี้นะ ทีนี้ก็กด sell ลงมาเนาะ ก็ได้ RR 1:3 เห็นแล้วว่าตอนแรกก็ตีเส้นกดเอาไว้ ถ้าคุณเบรกใช่ไหม เบรกออกเส้นกดฉันจะออก ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันมีแนวรับของ time frame day นะ ไม่มโน กะว่าจะ buy แต่ก็ไม่ได้ buy ถ้า buy ขึ้นไปก็ได้ R2 เองเนี่ย ตั้ง stop loss จากจุดเข้าก็เลยเก็บตรงนี้ ก็ได้เป็น RR 1:3 เห็นไหมตรงเนี้ย คือมันเก็บได้ไวมาก มันรีด RR ได้ดีมาก ถึงชอบเทรดดัชนีไง แบบนี้ค่ะ คือจุดเข้าเทรดง่ายๆ แล้วก็มาหาจุดเข้าเทรดใน time frame M1 นะ สำหรับใครที่แบบชอบแบบตั้ง stop loss สั้นๆ แล้วก็รีด RR เพื่อที่แบบเก็บไกลๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยราคาให้มันแบบพุ่งชน TP ไปนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ที่แอดเข้าเทรดก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีโซนหรือแนวนัยยะที่มันสำคัญอยู่นะคะ ของ time frame ใหญ่อยู่ถึงจะหาจังหวะเล่น แล้วก็จะเล่นทุกต้นชั่วโมง คือเวลาเล่นต้นชั่วโมงมันจะดีดปั้งแรงอย่างเงี้ย ก็จะได้เงินไปแบบนี้นะคะ ก็อ๋อ อันนี้เป็นของเมื่อวาน อันนี้ตีภาพเก็บไว้นะ buy ก็ดูราคาก็ไม่สามารถที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า มีการ reject พยายามลง reject พยายามลง reject แน่ แสดงว่าขึ้นแน่นอนตรงนี้ ก็ได้ตังค์ไปแล้ว ก็เลยได้ตังค์ไม้ sell ไปแล้ว ก็เลยไม่ได้กด buy แต่ก็เก็บภาพไว้ว่าหน้าตาแบบนี้มันสวยดี ถึงแม้ว่าเขา จะขึ้นไปเพื่อที่จะไปชนแนวต้านแล้วลงต่อ ตรงนี้ก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเวลาเราวิเคราะห์เราก็จะมองว่าเออฉัน buy นะ ฉันหาเหตุผลมาแล้วว่า คุณติดแนว คุณมีแท่งเทียนกลับตัวนะ คุณเบรกฉันเก็บแค่นี้พอ ที่เหลือคุณจะไปถึงไหนก็เรื่องของคุณ ประมาณนี้นะคะ แชร์จุดเข้าเทรดของ DE30 แล้วก็ US 100 ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะว่าจะเข้าเทรดเขายังไงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแนวรับแนวต้านสวยๆ ก็รอดูให้ราคาเข้าโซนแล้วเขาไปชนแนวสำคัญอยู่ในโซน หรืออาจจะอยู่นอกโซนหรือเขาจะติดแนวอะไรก็ลองสังเกตดูว่าถ้าเขาเบรกลงมาเบรกเส้นกดเบรกอะไรแล้วก็หาจังหวะเก็บเด้งได้ช่วงนั้น แต่ก็เล่นต้นชั่วโมงนะ ถ้ากลางชั่วโมงก็ดูดีๆว่าราคาเนี่ยมันสามารถที่จะแบบยืนได้ไหมหรือยืนไม่ได้ที่มันสามารถผลักดันราคาไปในทิศทางที่เราจะเข้าเทรดนะคะ